ปู มัณฑนาโต้กลับพร้อมท้าทนายเดชาปมกล่าวหาว่าข่มขู่ จากกรณีทนายเดชาได้โพสต์ข้อความลงในหน้าเพจทนายคลายทุกข์ว่าลูกหมีถูกข่มขู่ จะไม่ใช้เงินแล้วต้องติดคุกล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดได้สอบถามปูถึงเรื่องนี้เปิดเผยว่าปูบอกว่าไม่รู้ที่ทนายเดชาพูดเอามาจากไหนใครข่มขู่ข่มขู่ทางไหนขอดูหลักฐานหน่อยอย่าพูดลอยๆให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าปูขู่เพราะไม่ใช่นักเลงไม่เคยทำอะไรแบบนั้นที่ผ่านมามีแต่ฝั่งทนายเดชาและลูกหมีที่คอยไลฟ์ด่าด้วยถ้อยคำแย่ๆพูดหลายอย่างไม่ตรงความจริงฝั่งปูและทนายไม่เคยตอบโต้เพราะคิดว่าถึงแม้คนอื่นจะทำไม่ดีอย่างไรเราไม่ควรต้องไปทำไม่ดีแบบเขาแค่ว่าใครทำอะไรก็ได้รับในผลการกระทำของตัวเองไปแต่ทนายเดชาก็ยังไม่หยุดออกมาโพสต์เหมือนกับว่าปูส่งคนไปข่มขู่ฝ่ายเขาอยากเห็นหลักฐานจริงๆว่าใครข่มขู่ทางไหนเมื่อไรข่มขู่อย่างไรถ้าที่พูดเป็นเรื่องจริงขอท้าให้ทนายเดชาเอาหลักฐานออกมาแสดงต่อสื่อด้วยค่ะ